กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ครับหอมสามชาติรุมเกี้ยวคุมทัพครับสื่ออย่างสกายสปอร์ตออกมารายงานว่าร็อบบี้ ฟาวเลอร์อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษและตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับในวัย 45 ปีกำลังเจรจาเดินหน้าเปิดโต๊ะพูดคุยเพื่อเข้ามาคุมทีมฟุตบอลในศึกเคลีกประเทศเกาหลีใต้ครับรวมไปถึงทีมในศึกฟุตบอลลีกจีนและสหรัฐอเมริกาโดยร็อบบี้ ฟาวเลอร์ครับกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมใน3ชาติที่กล่าวมาข้างต้นเพื่อให้เข้าไปดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมครับร็อบบี้ ฟาวเลอร์อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษออกมายอมรับว่ากำลังเดินหน้าพูดคุยกับสโมสรในเอเชียรวมไปถึงในสหรัฐอเมริกาครับซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดีครับและทุกอย่างกำลังหวนกลับคืนมาสู่สนามฟุตบอลอีกครั้งก่อนหน้านี้ฟาวเลอร์เข้ารับงานเป็นกุนซือให้กับสโมสรบริสเบนโรอา ทีมในศึกเอลีกของออสเตรเลียครับแต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้เขาเลือกตัดสินใจที่จะเดินหน้าแยกทางกับสโมสรในออสเตรเลียเนื่องจากไม่สามารถเดินทางกลับจากอังกฤษได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ขณะที่สื่อเกาหลีใต้อย่าง asiafootball.info นะครับออกมารายงานในทิศทางเดียวกันว่าร็อบบี้ ฟาวเลอร์ได้ทำการเชื่อมโยงไป2สโมสรอย่าง FC โซและซูวอนซัมซุงบลูวิงซึ่งยังไม่มีผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการหลังแยกทางกับกุนซือของทีมไปก่อนหน้านี้ครับทั้งซอยยองซูของ FC โซนะครับและอีลิมซึงของซูวอนซัมซุงบลูวิงสำหรับร็อบบี้ ฟาวเลอร์ครับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษและตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูล เริ่มต้นงานโค้ชครั้งแรกช่วงที่เดินทางกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยกับสโมสรฟุตบอลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดในปี 2011 ถึง 2012 ครับก่อนจะเดินหน้าสู่เส้นทางกุนซืออย่างจริงจังกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลในอะคาเดมี่และหลังจากนั้นฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ครับเดินทางมาคุมทัพสโมสรบริสเบนโรอาในเอลีกของออสเตรเลียจำนวน 24 นัดชนะ 11 ครับเสมอ 5 แพ้ 8 สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ